วันนี้ผมจะมาสอนทริคเล็กน้อยๆในการทำให้มือถือเร็วขึ้นนะครับสำหรับAndroid มือถือ samsung อะไรทำนองเนี้ยและของใครที่ว่าเริ่มช้าล่ะมันมีวิธีแก้ไขครับคุณกดปุ่มนี้ค้างไว้เลยนะครับ เนี่ยกดปุ๊บจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับประมาณนี้ เราไปเช็คว่านะครับว่าไอ้มีแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างที่ว่ามันยังทำงานอยู่อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเราไปปิดมันจะเพราะว่ามันจะดึงพวกแรมพวก CPU ลงไปเนี่ยเราก็ปิดมันเลย ปิด ครับ แล้วไปดูที่แรมพวกนี้ก็ได้เนี่ยเขียนว่าลบความจำเนี่ย มันจะดึงแรมกลับมาเห็นไหมเหลือตั้ง800กว่าเมกเห็นไหมครับ มันจะดึงกลับมาสำหรับโปรแกรมที่ว่ามันรันอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ในทำนองนี้ครับก็มันอาจจะทำให้เราเร็วขึ้น ไม่มีโอเคเนี่ยแค่นี้เครื่องเราก็จะเร็วขึ้นแล้ว แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ที่ผมใช้ก็คือเนี่ยครับ Clean Master ลบพวกไฟล์ขยะ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าไฟล์ขยะของ ระบบ Android เนี่ยมันจะดึงแรมไปนะครับเหมือนที่เขาพูดกันเราเนี่ยมาตรงนี้เลย ไฟล์ขยะ 480 เมกะไบต์ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ กดล้างเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับมือถือ Android อะไรพวกนี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ